สวัสดีครับผมตั้ม TUM ครับทุกคน ซึ่งวันนี้ทุกคนผมก็จะจะเดินทางนะเข้าไปยัง ห้างทุกคนที่ผมเคยเจอเหรียญ เหรียญบาทสมัยก่อนนะทุกคนแล้วก็วันนี้ผมก็เดินเข้ามาใช่ไหมก็เป็นเวลาเที่ยงกว่าแล้วทุกคนแต่วันนี้ไม่ค่อยมีแดดนะเพราะว่าฟ้ามืดเหมือนฝนจะตกทุกคนแล้วก็วันนี้ผมก็ เดินทางมาคนเดียวด้วยนะครับทุกคน ไม่รู้ว่าวันเนี้ยที่ผมเข้าไปใช่ไหมว่าผมจะเจออะไรนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะทุกคนผมไม่ได้มาเกือบเดือนอยู่นะทุกคนแล้วก็ด้านบนก็มีพวกโจรอยู่ด้วยแล้วก็ตอนกลับอ่ะเดี๋ยวผมจะเข้าไปดูครับทุกคนโอเคครับทุกคนก่อนจะเข้าไปรับชมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะทุกคนไปรับชมคลิปกัน ก็นี่เลยนะทุกคน บริเวณนี้แหละที่ผมเจอโจรใช่ไหมก็เป็นด้านบนนู่นเลยนะผมไม่ได้ไปแบบ อย่างนานนะเดี๋ยวผมว่าจะ เดี๋ยวไปกันอีกทีหนึ่ง แต่ตอนนี้คือผมจะไปที่ ห้างห้างก่อน ไม่รู้ว่ามี ใครหรือว่าอะไรมาอยู่หรือเปล่า เสียงเหมือนคนวิ่งด้านบนนู่นเลย เสียงแบบไม่ดังมากนะทุกคนเสียงแบบเบาๆนะ น่าจะเสียงคนวิ่งจริงแหละ แต่ผมจะ ไปเรื่อยๆนะทุกคน เห็ดถ้าเห็ดขึ้นตอนนี้ก็ดีนะ ต้องเบาๆเพราะว่า ผมจะไปเบาๆนะแล้วก็คอยฟังเสียง เสียง ได้ยินไหม ทุกคนได้ยินเหมือนผมปะ มันมีเสียงใครเคาะไม้เลยอะ ดีที่ผมทายากันยุงดักไว้แล้วนะเพราะว่าตรงนี้นี่คือผมรู้เลยว่า ยุงโคตรเยอะ ผมเคยมาช่วงฝนตกใช่ไหม ต้องนั่งทายากันยุงใหญ่เลย ผมว่าอีกไม่นานนะเห็ดขึ้นแน่นอนแหละ ตรงนี้นี่คือ ดงเห็ดเลยนะมีหลายหมู่นะที่นี้ที่ผมเคยเจอ มันมี ทั้งแมลงทั้งยุงรวมกันไปหมด ได้ยินปะ ทุกคนได้ยินไหม น่าจะได้ยินนะเสียงมันเหมือนคนเคาะไม้อะ ทาง ทางด้านห้างนั่นเลย โอ้ผีเสื้อเพียบเลยอะ เห็นไหม ผีเสื้อเต็มเลยนะ โคตรเยอะอะผีเสื้อ โอ้ยุงเต็มเลย เสียงใครพูดเลยทุกคน ดูผีเสื้อดิ ดูดิใครวะ โอ้โหผีเสื้อเพียบเลย มันมันเป็นไรวะ จะไปเงียบๆนะ เห็นอะไร ตรงห้างเลยนะเห็นไหม นู่นนู่นนู่น เห็นไหม เบอร์นั่นแหละโจ
ไปเลย
เนี่ยเบอร์นั่นแหละ
อย่ารอเดี๋ยวเก็บไปเลย
กระเพา
เดี๋ยวเก็บมันน่าเลย
เกใจกวย
เออ เดี๋ยวเก็บมันน่าเลย
เกี่ใจกวยนี่ก็เนิ่นบ่เกี่เหมือนนั่นแหละ
Giờ cái ăn khơ cặp lơ.
เมื่อไหร่
Bớt đi rồi.
ดูดิถือ ถือ
Đừng cái mà nó lại chia ra.
ใจกวยมันถือมีดเลยนะ
Trái quay plơ sơ.
ในชูนั่นแหละโจ
Bây giờ hả vô vô.
อ๋อเหมือนถือถือมีดนะ เมื่อไรเนี่ยเกี่ยงคือไหน
Bớt đi rồi lơ nè la.
โอ้ยตัดจนขาดเลยนะ มันน่า
Sao sao hả?
มันน่าดูกันเลย
Đồ mà chơi, đồ đấy chơi.
แต่ดูแล้วอายุยังไม่มากนะ วัยรุ่นวัยรุ่นอะ
Thôi vậy.
สายคล้ายๆ ใจเย็นๆพี่ใจเย็นๆ
Mình là ký sai phú à?
เออเออเดี๋ยวแกก็เพื่อผู้
Nó quăng tiếng.
เออเอออยู่กงตีหนึ่งแล้ว เนื้อ เก็บ
Thôi vậy.
เนื้อเก็บอะไรใส่ผู้แม่ ไปย่องผู้แหละ
You cái ba này nó bớt xí hả? Hả? Sai.
พี่ฟังผมก่อนนะพี่ใจเย็นๆพี่ มา
Bút sai rồi là cơ.
พี่พี่พี่เป็นใครเนี่ย มึงเจอเนื้อเก็บอะไร
Bóng trong hết.
ก็คือทุกคน เหมือนแกจะฟัง ไทยไม่ค่อยออกนะ ผมลอง ถามภาษาไทยแล้วว่าพี่เป็นใครแล้วก็ลองถามภาษากะเหรี่ยงดูนะแกตอบ
Sai mà sao mấy ta ôi nè.
โจมันเพลอไว้อ่ะโอกาซีเออร์นะ หืม
Lê mà sao mấy ta ôi.
ใจเย็นนะพี่ ใส่
Mình được cái úc này hả?
ใส่คล้ายๆเหยื่อไกโอแล้วพ่องลายอยู่เหรอ เหนือภาษาคล้ายๆอ่ะ ชี้น้องครับ
Hai lê rồi.
ชี้น้องเขามึงโจชี้น้องเขาเอาปล่อยเอาปล่อย สายคล้ายๆนี่ก็
Nó thấy quá.
เอาละนั่นมาเมื่ออ่ะ
Mở về.
โอ้ชี้น้องชี้น้องเขาอ่ะ แป๊บหนึ่งนะ อาจจะไม่เห็นนะทุกคน ชี้น้องอ่ะมึงโจอ่ะ
Ừ.
อืมอ๋อนั่นมันโอ้เท่
Ừ.
เท่ฉันเลยนะเมื่ออ่ะ
Mở ê.
อ่ะเดี๋ยวมึงโจ เดี๋ยวกูเขาอ่ะเดี๋ยวกินมึงโจอ่ะ โอ้ไว้แต่ตายมึงเจอโอ้เดซเซ่เท่นะ
我的塞哟，
อืมเซ่จะเอา
了。
น้ำพิมพ์เฉยเลย โอ้ไว้แต่ตายมึงเจออืมโอ้เออเอออะ กินเยอะ
เออเกท่าละแจ
ๆอืมไม่อยากนะ
哟。
เออเออเออ โห มันดุจังวะ เออมึงเจอเนอะเกี่ยงคือเปิดแหละ มาหาใครอ่ะ
哟，给俺可有走。
อ๋อผมถามไปว่า น้ามาหาใครนะแกก็ตอบมาว่ามาหาเพื่อนเนสู้เนสู้เบิร์นั่นแหละ
เออลองมือ
อ๋อหาย
ที่ไอ้กระโปรงพงไว้อะ
เพื่อนแกหายนะ มึงเจอภาษาคล้ายๆอ่ะอ่ะมึงแก้ไทยเหรอเยอะขยะนะ
有那个那个了。
อืมอืมอืมไม่ละ
是开个了，让他每个那个那个呢？
อืมไม่ละมึงเจอเนอะนะ
都塞了个去啊！
เมื่อกี้นี่ก็มึงเจอ มึงเจออย่ามาอ้อง
得了，
อย่ามาอ้องจ้องเนอะน้องแจ๋
嗯，
เนอะไกโอ้คนแหละ
有个呃了，呃，有给就破破。
อ๋อทุกคน เหมือนผมจะเข้าใจนะที่แกพูดเมื่อกี้เหมือนเขาบอกว่านะ แกไม่ใช่คนที่แบบว่า ยังไงอะ ไม่ใช่คนแบบอะไรไม่รู้เขาพูดนะแต่ไม่ใช่คนทั่วไปอะ
你有一出那来有，
อืมอย่าเด้ออ่ะมึงเจอเนอะองกี้เสีย
俺给谁了？
เบิ้ลอะไร
俺三每个人有那有，
อืม เนอะเกี่ยงคือเปิ้ลแหละนั่นสู้นะ
嗯。
อืม ก็คือน่าจะมา ช่วยเพื่อนนะเหมือนเพื่อนแกจะโดนจับไป สายคล้ายๆมึงเจอสายคล้ายๆโอ้ปล่อยโอเจอ
มีเด้ออยู่สวยนะ พอลาเกเลยอ่ะใส่มามา
โอ้โห ก็คือแกพูดนะถ้าวันนี้ เขาคำพูดของเขานะถ้าวันนี้กูไม่เจอเพื่อนกูนะใครที่มาแถวนี้นี่ คือไม่รอด
老有做了个有一个，
อืมอืมอืมอย่าเสียเยอะเลยเนอะเอ็นสู้นะ ได้ก็เสียไข่เพลินนะ
那是呀，侬买的呢？
อืม
那爸爸啥弄车啊？
เออยังเมยแน่ เนอะโอ้ปล่อยเขาชี้น้องชี้น้องชี้น้อง ต้องใจเย็นเขานี่คือแบบ อารมณ์ร้อนมากนะทุกคนจะขึ้นอยู่ตลอดเวลาเลย โอ้ปล่อยอ่ะมึง
这那个那可以的些。
อาเก็บอาเก็บสิบอะไรนะสู้นะ
แล้วโอ้สัสถุงยนะโย
ซาซา เฮ้อเอออย่าสู้นะสู้นะเก็บอะไร แมงกันซี่โกนปังอ่ะ ไม่อ่ะ
เออ
ฮะ
อืม
อ๋อ ก็คือเพื่อนเขาใช่ไหม บนใบหน้านี่คือมีอะไรสักอย่างนะสัญลักษณ์อะไรสักอย่างนึงที่เขาพูดมาผมก็ไม่รู้นะ โอเค เดี๋ยวขยะเนาะเนอะเก้ก็เผยก็เก้เปิดอะไร เนอะซีเยอะเพชรฆาตนะฮะ
เดี๋ยวกี้เออ นั่นแหละ
เพชรฆาตนะเนอะเก้เพชรฆาตนะเยอะนะ
เอออย่าแก้ผู้
อ้าวทุกคนเลย ผมก็คิดตั้งนานนะผมลองถามไปดูว่า แบบรู้จักเพชรฆาตไหมแล้วก็แกก็ตอบมานะใช่ เขาเป็นลูกเพชรฆาตเหรอ เพลินเลยกี่นี่กันมึงจบไหมอ่ะ
这个มันกวนติง
โอ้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 มึงเจอสายแค่สายแค่ชี้น้องครับ
แล้วกวนติงฮะ
ชี้น้องครับมึงเจอ ชี้น้องครับอ่ะ
ใช่
สายคล้ายๆมึงเจอ
มันสาเมตาโอ้ย
อ่ะเมตาอ้วนเนี่ย เก้นั่นแหละมึงเจอ หืม เมตาอ้วนเบอร์นั่นแหละ ผมไม่เข้าใจนะที่เขาพูดคำนั้นอะ เหมือนเป็นภาษาวัยรุ่นของเขาเปล่า สายคล้ายๆอาโจอะ เมตาอัว อายุนะเนอะซีเยอะเปิดอะไรมา เปิดอะไรเหมือทุ่งเดียวนะ
有可得了怕了，这个了呢，
อ๋อ
这个这个没。
ก็คือ แกนะเคยเจอคนที่ทำห้างนี้
给他说一次。
สายคล้ายๆนี่ค่ะนุสูมันเก๊ไทยเนาะโอ้โหครับมึงโจเยอะมาลีเหมือนนี่เธออะ
嗯，
เออเออโอเค
มานะจ๊ะไทยช่วยไทย
อืมอืมอืมโอ้โหครับอะ
เออ
เออสายคล้ายๆนี่ค่ะ ใจเย็นๆลุงใจเย็นๆ
อย่าใส่เยอะอย่าตัว
อืมอืมอืม เยอะเบอร์รี่องคือได้เนอะนุสูนะ เมื่อ
มันลีละสิละ
อย่าลีก็อย่าโอ้ไกนะอย่าจ้าก็ ลีพลึ
จับเลย
ลีพลึงไม่แล้วเกิดอย่าไหวก็
จับเลยนะเอาไปชนะไม่ละ
อืม โอ้เธอโอมีละไกสิละใจไม่ละเกิด
อังกูอังเลยจะ
ลองดู โอ้ไม่ละเกิดนะก็สิโลลองดูไหมอ่ะ
没了。
ลองดู ก็คือ
อังกูอังมูพาเสียก็ใช่ละ
อืมไม่ละ
那谁要钱的呢？
อืมสิเยอะละแจะ
他多谁呀？你们都赛了。
อืมอืม อย่าสิอย่าสิเยอะละ แจะ
ละแจนะ 那么不要了加油。
อืมอืมอืมใช่ใกล้ๆใจเย็นลุง ลุงนี่อารมณ์ร้อนตลอดเวลานะ
ยังคงอย่าโซล่ามุกัวอย่าเดินได้เด้
อืมแกหาเพื่อนตั้งแต่เช้าแล้วนะ น่าจะโมโหจริงแหละ เพราะว่าถ้าอยู่นานๆนี่ต้นไม้แถวนี้นี่คือน่าจะเกลี้ยงอ่ะ แกตัดหมด เออมงโจ
โยอย่ากินนะ ดังดังกับโปรคูบงเท่นะ
เยอะ
ที่ตาโย
อืม
โยอะโย
มีเพลอยู่นะ
นี่ยูโย
เอออย่าเด้อ เออมงโจอยู่เหมือนไทยเหรอ
那么太了，
อืมอืมอืม
เออ太爷爷，
อืม ถ้าเยอะเดินเนอะสู้เนาะเยอะมา โลเนื้อ
เออ
โล เนอะโอขู่ท้องอยู่แม่
เออ
เออเออเออโอเค เออใส่ใกล้ๆโจไทยแล้วเหรอ
太爷爷。
เออเออเออ ก็คือทุกคน ผมไม่รู้นะว่าพวกเขาได้ปลอมตัวเป็นอ้างอ้างว่าเป็นเพชฌฆาตหรือเปล่าแต่ แกพูดแบบ ภาษานี่คือเหมือนผมฟังออกแล้วก็คุยกับเขาได้เลยนะ ไม่รู้เขาอ้างตัวเป็นหรือเปล่า ไม่รู้อ้างไม่อ้างก็ คล้ายๆคน มึงเจอ
นั่นเลย
ถ่ายละ
เออ
ถ้าอ้างตัวก็ ไม่รู้นะแต่ ก็ มีสิทธิ์ที่จะเป็นน้อยนะพวกเพชฌฆาตเพราะว่า พวกเขานี่คือภาษานี้จะไม่พูดกันนะ ก็ ขอกินน้ำด้วยประเด็นน่ะ แกก็ดีนะแต่อารมณ์ร้อนไปหน่อยทุกคนเราคุยกับเขานี่แบบว่าใช้คำพูดที่แบบวัยรุ่นนิดหน่อยนี่คือ เขาแบบขึ้นเลยอ่ะโอ้ทุกคนมันอยู่ใน ดงผีเสื้อนะเห็นไหม โอ้เต็มเลยอ่ะ เยอะมากๆเลยนะ ผมจะใช้มุมนี้ให้ทุกคนดู ก็คือบินว่อนเลยอ่ะ โอเค น่าจะไม่มีอะไรแล้วแหละทุกคนผมก็ น่าจะเดินทางกลับ อาจจะไปดูโจรด้านบนนู้นอีก แต่ลุงแกนี่ผมบอกไปแล้วถ้าผมเจอเพื่อนเขาใช่ไหม ผมก็จะ จะอะไรนะ จะบอกว่าแกรออยู่ที่นี่นะโอเคทุกคนงั้นเจอกันคลิปหน้าเลยครับคลิปนี้ผมก็ ขอตัวลาไปก่อนท่านใดที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะทุกคนงั้นเจอกันคลิปหน้าเลยครับทุกคนบ๊ายบายครับ